วันนี้เวลา 8:58 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสิรินธรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพถนนนางลิ้นจี่ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสองหลังเชื่อมต่อกันด้วยสะพานเหล็ก อาคารส่วนหน้า 4 ชั้น อาคารส่วนหลัง 8 ชั้น ใช้เป็นศูนย์กลางปฏิบัติการรวมของคณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม รวมทั้งเป็นศูนย์รวมอุปกรณ์เครื่องมือและสื่อการสอนภาคปฏิบัติที่ครบวงจรและทันสมัยที่สุด ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ เทคโนโลยีสร้างสัญชาติ พลังงานสะอาดสร้างสรรค์โลก ผลงานของอาจารย์ อาทิบ้านพลังงานสะอาดใช้โซลาร์เซลล์ผลิตไฟ แล้วจ่ายให้บ้านใช้แทนไฟฟ้าในบ้าน รถตัดหญ้าขับเคลื่อนอัตโนมัติด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ อากาศยานเบาพิเศษที่บินได้จริง ราวตากผ้าอัตโนมัติเพื่อผู้พิการทางขา และเครื่องป้องกันโรคลมแดดในขณะการฝึกภาคสนามของทหารเป็นต้น
ต้องเป็นภาพสเตอริโอหรือเปล่าต้องสองช่อง เอาแหละไม่ต้อง ต้องใส่